สวัสดีค่ะพี่น้องช่วงไกลๆสิเที่ยงเนาะค่ะประมาณ5 โมงเช้านี่แล้วพี่น้องฝนตกแล้วจ้าดีใจหลายเห็นแต่ทางอื่นตกสาวหม่องกะภาวนาว่าให้ฝนตกในเด้อหยาพอเอ๋ยว่าสั่น ตกยี่หลีค่ะพี่น้องตรงน้ำได้สิเต็มแอ่งแล้วค่ะ นี่ ตรงน้ำอยู่นาน่ะค่ะตรงหางหลิน โอ้ยดีใจหลาย ฝนตก ตรงน้ำได้เกือบเต็มแอ่งแล้ว ตกใส่ปลาพริกพอดี โอ้ย ตกแห้งๆเด้อ ให้ได้จับปูเนาะพี่น้อง ตกแห้งๆน้ำหงให้นะเขาก็จะได้จับปู อีกอย่างน้ำสางกะมันสิบกลงแล้วก็อยากให้มาเติมน้ำสางนะพี่น้องเพราะว่าสาวหมองเหตุการณ์เกษตรเนาะก็ปลูก ต้นไม้ปลูกผักปลูกมีปลูกหลายอย่าง ก็อยากให้ตกแห้ง เฮ็ดทั้งลิ้นไปแต่ต้องน้ำน้ำขานี่ ปลาบ่หองดอกพี่น้องเพราะว่าสาวหมองปิดการแจ้งเตือนทุกอย่างเลยเด้อค่ะ ใส่กองไทยกับบรรยากาศทงไฮทงนาเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีแห้งค่ะ เย็นฝนตกแล้วเย็นเย็น โอ้ย ฝนตกบรรยากาศดีค่ะ พี่น้องสาวหมองเสียให้เบิ้งอันนี้ ไผ่หยาหัวค่ะ โอ้ยไผ่หยาหัว หัวใจรถซาเล้งเลยค่ะพี่น้องเบิ้ง เพราะว่าไผ่หญ้าตัวนี้ห้องหับจากหลังคามาเด้อพี่น้องหลังคามาใส่ไผ่หญ้าเพราะว่าสมองเฮ็ด กันแดดซื่อๆกันให้มันกันฮ้อนซื่อๆพี่น้องปกตินี่ถ้าเฮ็ดแต่เก่าอีหลีนี่แหละไผ่หญ้าก็ต้องเฮ็ดหลังคาแบบสั้นๆเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นบ่ได้สั้นเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นแมบๆเฮ็ดกันแดดค่ะเอาความเย็นหัวกระซังเพิ่นเนาะพี่น้อง โอ้ ขอให้ฝนตก เป็นบรรยากาศดีค่ะ โอ้ ฝนตกแห้งอีหลีค่ะพี่น้องเบิ้ง ตกแห้งสุดๆเลยค่ะ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะพี่น้องเบิ้ง ภาวนาใดอีหลีขอใดอีหลี ตกแห้งๆเด้อพี่น้อง โอ้ เข้ากระท่อมก่อน ไผหญ้าย่อย สิไหลเข้ากระท่อมแล้วค่ะ ฝนตกใหม่ของเลย นี่ล่ะฝนแรกของปี 66 เลยเด้อพี่น้อง ฝนตกใหม่ ฝนแรกปี 66 ค่ะ ตกแฮง สาใจอยู่ ขอให้ตกดนๆ เด้อ ตกดนๆ อุ้ยพี่น้อง น้ำเต็มแอ่งแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ฝนตกแฮงเติบอยู่ค่ะพี่น้อง บ่ย้านหยังดอกค่ะ ย้านแต่ลมเนาะ ขอให้มีแต่ฝนมาเด้อค่ะ กับน้ำ พุ้นน่ะ ตกจนน้ำเต็มแอ่งล้นแล้วล้นอีกพี่น้องเอ้ย สาใจอีหลี บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่จ้า ฝนตกบ่ อยากให้ตกแบบบ้านสาวหม่องนี่ล่ะ หมู่ตกแฮงๆ แบบมาแต่ฝนเด้อค่ะ บ่ต้องมาลมเนาะพี่น้อง ถ้าลมมาก็เฮ็ดให้บ้านเฮาเสียหาย ก็อยากให้มาแต่ฝน ตกแฮงๆ ให้น้ำท่วมไฮ่นาโลดเด้อ จะได้จับอีปู จะได้จับอีปูให้อันพี่น้องเฮาเบิ่ง อย่างน้อยก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้อง ผักสาวหม่องรอดแล้วค่ะ สำหรับคนมักผักเนาะค่ะ พวกพริก พวกผักต่างๆ ที่สาวหม่องปลูกไว้เนาะ นั่น ซุ่มซ่ำเลย สาวหม่องเอาเฟียงโปกไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็ซุ่มซ่ำไปเลยเนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็อัปเดตบรรยากาศฝนตกให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ เนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ น้ำท่วมเข้ามาฮอดในกระท่อมเลยค่ะ มุงหญ้ากะเอาบ่อยู่เด้อพี่น้อง มันสอด ตกแฮงเติบอยู่ค่ะ พุ้นน่ะ น้ำเต็มเดิ่นหญ้าเลย เปียกอุปกรณ์เบิดพี่น้อง เปียกฮอดรถพ่วงพุ้นน่ะ บ่เป็นหยังดอกค่ะ เย็นดีเนาะพี่น้อง สำหรับฮ้อนมาดน ขายฮ้อนได้หลายเติบ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สาวหม่อง Channel เนาะพี่น้อง ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปไปกับสายฝนตกแบบชุ่มฉ่ำเด้อพี่น้อง บ่มีลมดอกค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ